Through the wastelands, through the highways, and on
ผู้ร่วมก๊วนของเราวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Petchii Neepaitiew วันนี้นะคะก็จะเป็นการพาทุกคนไป drive เรียกว่าอะไรออกรอบครั้งแรกกับเพชรนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะ ไปกันที่สนามกอล์ฟกรมชลประทานนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้เรียนมากันอย่างหนักหน่วง หรือเปล่า <laughs> ประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองไป test กันดูว่าทั้งหมดที่เรียนมาเนี่ย มันจะได้ผลมากแค่ไหนหรือว่าจะตีจบกี่โมงนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกอล์ฟค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> แนะนำอาจารย์หน่อยครับ
โปรค่ะผู้สอน
อ่ะครับ ครับสวัสดีครับ
เรา <laughs> ตลอด
โปรโอ๊กนะครับโปรโอ๊ก
ครับ
3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ภูมิใจกับลูกศิษย์นะคะ
ภูมิใจครับภูมิใจมาก
ต้องดูวันนี้ก่อน
ต้องดูวันนี้ฮะ
<laughs>
คิดว่าเราจะรอดไหม คิดว่า ในหนึ่งหลุมจะตีกี่ครั้งจนกว่าจะถึง
ก็หลุมพา3ก็ตี9
9 ครั้ง
ใช่
พี่น้ำค่ะ ผู้ร่วมก๊วนของเราวันนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่เหมือนกัน
โอ้
โอ้โห น้ำ โอ้โหแต่โอเคลอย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 
เอ้ย ลูกแรกลอยโอเคแล้ว
ดีใจมาก
เย้
นึกว่าจะอยู่แถวนี้
พี่น้ำครับ
ตีไปไหนก็ไม่รู้
หลุมนี้นะ ใช่ลอยเลย มองลูกยังผ่านไม่หมด โอเคไม่เป็นไรตีทุกไปหน่อย โอ
สวย
วงนะครับ เน้นวงอย่างเดียวนะ ขานิ่งๆไว้ โอ้โห
<laughs> ไปนู่นแล้ว
สวย
โอ้โห
โอเค เข้าวงเข้าวง
โอ้ย
บอกแล้ว
ไม่ต้องง้างเยอะ
งานนิดเดียวเข้าวงพอ เนี่ยพอไป
โอเคครับ กิฟ
เก้าที
เอาทีจ้ะ
งานน่ากลัวมาก
ตายตายตรงพัด
เห็นไหม
ตายตรงพัด
เหมือนที่เรา
แรงเหลือ
คุยไว้ว่า9
เก้าจริงๆ
แต่กระแทกบอลนิดนึงก็เลย อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ ก็ออกไป ขึ้นนิดเดียวขึ้นหนึ่งพัดเนี่ยก็ออก หน้านิ่งๆไว้ น้ำหนักอยู่ซ้ายก็อย่างเดียว
โอ้ มากระดวงครับ
โอเคแล้วตีไปที่เส้นเลย ไป เส้นเลยเส้น
โอ้
อันนี้ฟุก
โอ้
<laughs>
อันนี้ฟุกแต่สวย อันนี้ฟุก
ไม่งั้นนะนู่นน้ำเลย
อะไรครับเนี่ย
ไม่งั้นน้ำเลยจ้ะ
โปรบอกว่าอย่าให้โดนทรายไงเขาเลยไม่โดนเลย
ใช่ครับเออเนี้ยดีครับเนี้ยฟุกฮะแต่ดีฮะแต่ดี
ตอนตีอ่ะตีลงไปที่ทราย แต่ตอนจะหลดลูกอ่ะอย่าโดนทราย
อ๋อ
ไม่ใช่ตอนตีอย่าโดนทราย
ก็คือตอนที่จะหลดไม้ก็คืออย่าโดนทรายแต่ตอนที่ตีให้ตีลงไปที่ทราย
เออ ใช่
อ๋อ
เขาเรียกว่าระเบิดทรายคือการที่ตีเข้าทราย
อ๋อตีแบบทุบลงไปใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย โอ้โหไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป drop ตรงนู้นเอาใหม่เนี่ยนะเอาอย่างนี้
นิดเดียวครับ
เข้าไหลเข้าวงแล้วเห็นไหมเห็นไหม อันนี้สวย อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเนี่ยใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วอย่าเลยหยุดแล้วหยุดหยุดโอเค
อือหือ <laughs>
โอ้โหลูกไกลมาก ใจเย็นนะ โฟแฮนด์โฟแฮนด์ โอ้โห อย่าไปหยุดซ้ายหยุดซ้ายอย่างเดียว มาอย่า ตักซ้ายขึ้นไปซ้าย นะมัน เล็งซ้าย นะมองลูกไว้มองลูกไว้ ตัก
อืม
สวยด้วยโอ้โห ให้อีกทีดิไม่ได้แล้ว
สวยสวย
ตัก ต้องช้า ขึ้นช้าๆ
โอ้สวย
เหลือเ
อือหือ
ข้ามไปแล้วโอ้โห ข้ามไปแล้ว
แฮ เย้
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
เย้
เห็นไหมถ้าตีได้ก็ดีใจ
สุดยอด
ระยะได้ด้วย
ตีได้ตีข้ามได้อ่ะ
มันเก่งจริงๆ
เคาะลงดินหน่อยๆอ่ะเคาะลงนิดเดียว
นั่น
โอ้โหลูกนี้ สวยมาก
เนียนกริป
แต่ว่าฟุกก็ไม่ใช่
เฮ้ย คนมันเก่งหรือเปล่าปอ
ใช่
ฝีมือล้วนๆ
แบบนี้ผมสู้ไม่ได้แล้ว
ต้องมาไว้กันหน่อยนะ
อื้อหือ พัดพานะเนี่ยหลุมเนี้ย
จริงเหรอ
อืม
พัดพาพัดพาพัดพา
ไม่ใช่พาแบบนั้น
อันนี้เบรก โอเคไม่เป็นไรอีกทีนึงประมาณนั้นแหละครับ มันไม่มีง้างยาวเราไม่แตะครับ <laughs> มันต้องง้างสั้นแล้วก็ follow through ยาว อันนี้ขึ้นนิดเดียว ขึ้นนิดเดียวแล้วปล่อยไหลเข้าวง โอเค
โอ้โห
โบกี้แรกโบกี้แรก
กี้โบกี้โบกี้
พี่น้ำมาเลย เห็นป่ะ
โอ้สวยค่ะ
เงาเลยเห็นไหมนิดเดียวโอเค
นิดเดียว สวยสวยสวย
เห็นไหมครับ
สบาย ดูสิบัตรออนแบบธรรมชาติ <laughs> นี่แบบตื่นมาก็แก้มแดงแบบนี้เลย อากาศแบบเหมือน14องศา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แคดดี้ชื่ออะไรครับ 013 พี่ฝอย
013พี่ฝอย จ้า
พี่ฝอยน่ารักมาก
พี่ไม่ได้แล้วต้องเป็นป้าแล้วมั้ง
ดูแลดี
<laughs> พี่ก็พอ
<laughs>
มาชลประทาน มาพี่ฝอยได้นะครับ
จ้า
<laughs> ดูแลดี
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หลุมที่8แล้วก็ สำหรับ 7 หลุมที่ผ่านมาก็ ดีกว่าที่คิด นิดนึง ก็ยังเหลือแต่พวกแบบ driver แฟร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยที่ยังตีไม่ค่อยได้แต่ก็คงต้อง ซ้อมกันต่อไปเดี๋ยวเหลืออีกหลุมนี้แล้วก็หลุมหน้าอีกหลุมหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกอร์วันนี้ที่เราตีจบจะเท่าไหร่นะคะ ไปดูกัน
อ้าวเยียบ
สวย
มาแล้ว
ก็มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะครับของเพชรชี่ ตีออกรอบครั้งแรก ก็ ชิปไปนู่นแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอา
โอ้โหสวยงามมาพัด โอเคเชียร์ ดีใจ
เปิดเรื่องหลุมเรา
จบ
อืม
เย้ขอบคุณค่ะโอ้ยขอโทษ
จบแล้วครับ9หลุม
จบแล้วครับ
<laughs> ต่อไหมต่ออีก9ไหม
ไม่
<laughs>
จะจบกี่โมงนะ
จบประมาณสัก3 ทุ่ม
สรุปการสอบวันนี้หน่อยครับผ่านไหมครับ
โอ้โหเหนื่อยฮะ
<laughs>
ผ่าน
เอ้ย
ออกรอบครั้งแรกออกรอบครั้งแรกไม่เคยออกด้วยกันทั้งคู่เลยเนี่ย
โอ้ย
ไม่เคยออก
ได้อยู่ใช่ไหมโป
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะ
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
<laughs> จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ที่ออกรอบครั้งแรกกับเพชรชี่นะคะวันนี้ตีทั้งหมด9หลุมที่สนามกรมชลประทานนะสกอร์ที่ได้วันนี้ก็คือ62คะแนนเย้ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีอะแต่ก็สนุกดีอะ <laughs> ก็ตี9หลุมใช่ไหมก็ถ้ารวมค่า green fee แคดดี้ด้วยก็อยู่แค่500บาทเท่านั้นเองก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็เราสามารถมาตีกันได้แบบสบายๆชิลๆเลยนะคะก็สำหรับมือใหม่นะคะแล้วก็คนที่ไม่เคยออกรอบเลยแล้วก็กลัวด้วยแต่ว่าครั้งนี้ก็คือถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะก็มีแป๊กบ้างตีดีบ้างก็ถือว่า รอบหน้าก็จะได้มาอีกพัฒนาประสบการณ์ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเพชชี่หนีไปเที่ยวจะพาไปทำอะไรไปที่ไหนไปเที่ยวหรือว่าไปเจอกันสนามไดหน้าก็เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ เจอกันทริปหน้าบ๊ายบาย
แขนซ้ายขึ้น แขนซ้ายเหยียด โอเค ไป หวังว่า ไปไหนช่างมันไม่ต้องสนลูกดิ ตีกว้างอย่าตาย ขึ้น แขนซ้ายอย่างเดียวตอนลง เนี่ยพอตีจริงจะกล้าตี
อย่าหดแขน
อย่าหดแขน เวลาตีจริงหดเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ไปกลัวทำไมคะโอ้เหนื่อยเลย
โป้ถอนหายใจเลย
โอ้เหนื่อยถอนหายใจเลย
คุณพระ
โป้เออ
โปค่ะเขาลุ้นอยู่
โป้แบบกูเหนื่อยแล้ว พูดหลายรอบแล้วเนี่ย